สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองไปสุขูทุกคนครับผม กันมันนี่ก็อยู่ให้อยู่หน้าเก่าแล้วครับมันนี้มาวานเขาพี่น้อง มันวานออกมาพ่นเรา เดี๋ยวพ่นเขาแล้วก็สิเขาไปเตรียมโรตารี่ มาให้ไปเสาเนี่ยเพราะว่าเฮ็ดผู้เดียว เอาเครื่องมาพ่นเอาพี่น้องกับ เขาสาว สามหกปี <laughs> เขา บ้านสองหน้าครับผม บ้านโบราณบ้านสองหน้า สองแปลง ของป่านำคุณป่าเป็นกำลังวานอยู่ผมเป็นวานมือครับผมคุณปูน หัวขาวๆ แล้วก็มีลูกน้องมาสองคน เดี๋ยวผม พ่นแล้วก็สิ แต่เบิ่งว่าเพิ่นสิมาเอาเครื่องไปพ่นบ่ เพราะผมต้องกลับไปบ้านไปเอารถไถมาปั่นอีก นี่ครับผม ดูมันเสียเวลา ขอบคุณหลายเด้อครับขอบคุณ ที่เขามา เบิ่งขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจให้ ไปครับผมเดี๋ยวผมสิ เตรียมเครื่องก่อนครับผม ครับผม หลังจากวันเลิกอะมาปั่น แต่รถมาปั่นครับผมที่มาปั่นแล้วล่ะ ปั่นได้น้ำนึง พูดนะคุณ นั่งข้างล่างหมดแล้วครับผมนั่งหน่อย เหลือแต่แปลงนี่แปลงนี่ประมาณไรไรตัวครับผม ปั่นได้ครึ่งนึงก็ที่แล้วล่ะ ตอนแรกว่าจะถ่ายคลิปไปเบิ่งตั้งแต่ตอนแรก แต่มันเสียเวลาแล้วเลยมาถ่าย เดี๋ยวอยู่น้อยนึงครับผมแปลงนี่ หลังจากแล้วแปลงนี้ก็จะไปต่อคุณแล้วครับผมพูน ต่อกันเนี่ยติดติดกันนี่แหละครับผมของป่า ผมจะปั่นในเรื่องนะครับผม ปั่นในเรื่องจากรอบสองรอบ นี่ครับผม ก็จะประมาณนี้แหละครับผม โอ้ยเหลือ เหลืออีกหมองหนึ่ง <laughs> ลืม เดี๋ยวต้องลงมาใหม่ เผื่อแรงถึงเผื่อก็ขามพนาไปพุ่น ขามพนาไปหาของป่าเพราะว่าตอนนี้ไปแล้วแล้ว บ้านก็ขามเอารถขามไปทางผมก่อน เดี๋ยวต้องขามมาใหม่ครับผม ยังเหลืออีกน้อยนึงนี่ลืม เดี๋ยวขามมาพุ่น เอาละครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้เด้อครับผม ขอบคุณหลายเด้อครับที่เข้ามาเบิ่ง ขอบคุณหลายที่กดติดตาม เบิ่งเนี่ย อารมณ์ก็ล่มพี่น้อง ครับผมรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ